ครับวันนี้ก็มาเข้าร่วมกิจกรรม Open Class เปิดชั้นเรียนนะครับ ณ โรงเรียนภูเวียงวิทยายนอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นกิจกรรมเปิดชั้นเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ